คำคมผมอาจจะบ่เสียบแต่ว่าบ่เทียบมันคือหน่วยนา บ่มีดอกสุปคอกสุปคา สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีมาครับมาคุยกันครับผมพ่อพี่น้อง มาครับ มาคุยกันมาคุยกันติดฝน ติดฝนครับช่วงนี้ ถามได้ถามได้ ติดฝนครับพ่อแม่พี่น้อง เฮียนเฮียนนะ โยน วู้ เป็นยัง ติดฝนติดฝนครับ เอาข้อความขึ้นไปเห็นล่ะ ฮัลโหลฮัลโหล มาครับ มาคุยกันมาคุยกันถามทุก สารทุกสุขดิบ บ่เคยไหลๆนานครับพี่มาเบิร์ครับพ่อแม่พี่น้อง บางเทื่อคอมเมนต์อาจบ่ขึ้นนะครับผม ตั้งค่าอันไหนหรือเปล่า พิมพ์มาทักทายกันหน่อยครับ ตอนนี้อยู่ไอ้ซุ้มพระครูบุญมาแสนดีครับติดฝนอยู่ กลับบ้านบ่ได้ พังสุภาพพังสุภาพ ข้อความก็บ่เห็นขึ้นเลยเนาะครับ อ้าวอ้าวอ้าว มั่วแล้วมั่วแล้ว สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับสวัสดี โอเคโอเคขอความคืนแล้วครับ ถามทุกสารทิศกันได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาติดฝนอยู่ สุ่มไปพระผู้บุญมาแสนดีนะครับอยู่ของบน นี่ก็สุภาพใบหูอลังการงานสร้าง วันนี้สวยวันนี้สวย เอากล้วยให้เขาหน่อยนะ พอดีเอากล้วยมาฝากสุ่มนี่นะครับติดฝนอยู่ ปอดเลยปอดเลย นี่ครับให้ควานเด ปอดเลยครับปอดเลย เอาวันนี้สวยหน่อย ยิ้มหวานหน่อย โอ้ได้ยิ้มหวานโอ้ มั่วแล้ววันนี้ ปอดเขา เนี่ยครับตอนนี้ อยู่ไอ้ซุ่มนี่แหละ พี่สายันนะครับติดฝนอยู่ ขอบคุณ6 ท่านนะครับ ช่องไม่ไล่สดยังมาท่านใดนะครับพ่อแม่พี่น้องเลย ไล่สดไอ้ช่องเก่า เก็บเลยเก็บเลยเก็บเก็บ อู้หมูเก็บมาหน่อย เก็บเก็บ อุ้ย สงสัยเหม็นนี่นะ เหม็นเงี้ยวเขา เบิ่งใบหัวอลังการครับพังสมู ใบหัวอลังการงานสร้าง สวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับผมที่เข้ามานะครับ ติดฝนติดฝนกลับบ้านไม่ได้ สวัสดีครับผม ถามไทยกันได้ครับพ่อแม่พี่น้องถามไทยได้ อาจจะหนวกหูเสียงฝนแน่ก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เอายิ้มสวยหน่อยยิ้มสวย ยิ้มสวย ยิ้มสวยหน่อย โอ้ ไม่เป็นเลย สุภาพอยู่นู่นครับตัวนี้สมโอ ป้าเด้กำลังป้อนกล้วยอยู่ กินดีบ่กินบ่ บ่กินเลยทีเนาะ เหม็นเงี้ยวบ่ สวัสดีครับสวัสดีครับผมถามไทยได้ครับผม ตอนนี้ไอ้ พ่อใหญ่คำแสนก็ รู้สึกว่าช่วงบ่ายนี่จะ ไอเห็นหมอบอกว่าจะเขาไปดูแลนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ช่องเก่าไล่สดยังมาท่านใดนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอ้ยช่องไม่ไล่สดยังมาท่านใดก็เลยมาช่องเก่านะครับ ติดฝนอยู่ เดี๋ยวจะไปพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิง นี่นะครับ ยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆของพังสุภาพกันนะครับ ไปหมวกกันนะครับอุ้ย ฝนตกฝนตก พาฝนไปเลยครับ เดี๋ยวครับสักครู่ครับ โอ้ว้า เฮ้ สดสด สดใช่ก่อนสดอยู่ นี่นะครับเดี๋ยวให้พี่ยันเอามาให้พังสุภาพ ยิ้มสวยหน่อยยิ้มสวย ยิ้มสวย เออยิ้มสวย สวย นี่ครับ เอาอาหารมาป้อน สุ่มไอ้พังสุภาพนะครับนี่ โอเค วางเลยพี่ จัดการเลย ทับทิมทับทิม <laughs> ยิ้มสวยหน่อย <laughs> โอ้ยโอเค ครับผมสวัสดีครับพ่อใหญ่คำแสนตอนนี้ก็กำลังรักษาอยู่นะครับถึงมือหมอแล้วนะครับ สวัสดีครับผมท้องอืดครับผมพ่อใหญ่คำแสนน่าจะท้องอืดนะครับ นี่ครับ ฟังสุภาพยิ้มสวยครับผมฟังสุภาพยิ้มสวยครับ ต้องมีอาหารหล่อครับถึงจะยิ้มสวย วันนี้สวยวันนี้สวยวันนี้สวย หมดแล้วก็เหลืออยู่เหลืออยู่ เหลืออยู่ เอา ยิ้มสวยยิ้มสวยยิ้มสวย ยิ้มสวย ยิ้ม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 เอา เอา โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยฝนอาจจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง เมืองบรรยากาศ หนูก็ยิ้มสวยขอบคุณครับ ยิ้มสวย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  เอ้ยเอา ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้ย ไม่รู้แรกเลยเยอะ <laughs> ฝนฝ่าขึ้นแรงเรื่อยๆเนาะ ยิ้มสวยหน่อยยิ้มสวยหน่อยเร็ว เร็วเร็วเร็ว ยิ้มสวยยิ้มสวย ยิ้มสวยยิ้มสวย ยิ้ม ยิ้มสวยเร็วยิ้มสวยยิ้มสวย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฝนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้สวัสดีครับทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ ติดฝนอยู่ด่านบนเลยครับนี่ น่าจะนานนะแบบนี้ผมว่า เบิ่งลักษณะแล้วครับ อ้าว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 เย้ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วอ้าว หมดแล้วหมดแล้วครับหมดแล้ว โอ้ย ฝ่าเริ่มมาเป็นใจนะครับพ่อแม่พี่น้อง เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว ครับพังสุภาพน่ารักครับ วันนี้สวยวันนี้สวย หมดแล้วหมดแล้วเอ้ยขอ หมดแล้วครับหมดแล้วครับหมดแล้ว โอ้ลุยเลย โอ้ ลุยฝนเลย ยัน เริ่มหนักขึ้นเรื่อยเนาะ หนักขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ้าวอ้าวอ้าว สุภาพสุภาพ อ้าวอ้าว ฝนแห้งครับพ่อแม่พี่น้อง ครับผมพังสุภาพยิ้มสวยครับ ถ้ามีอาหารนี่ สุดยอดครับพังสุภาพ มาครับฝนกำลังแห้งเลยนี่ <laughs> เบิ่งครับเบิ่ง ขี้ยันเนี่ย ขยันเหลือเกิน ดูแฟนต้าซ่าในกกหลักนะครับ ฝนแห้งครับฝนแห้ง เริ่มลงมาแห้งเรื่อยๆครับ พ้นแล้วพ้นแล้ว เอา ไม่อยากออกกล้องแล้วครับไม่อยากออกกล้องแล้วหันหน้านี้แล้ว หันหน้านี้แล้ว สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ สั่นโอ้โทษครับโทษ โอเคครับ ครับผม ถ้ามีอ่อยให้นะครับ นู่นๆเป็นคนขยันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนพี่ยันหนูครับ ขยันเหลือเกิน บ่มีอาหารหันหลังหนีเลยครับ <laughs> บ่มีอาหารนี่หันหลังหนีผมเลย อ้าวอ้าวเด็กมาแล้ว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  ด้านหลังก็เป็นไอ้พังสมโอนะครับพ่อพี่น้องตัวนี้พังสุภาพ ยิ้มสวยยิ้มสวยยิ้มสวย ยิ้มสวยหน่อยเร็ว ยิ้มสวย ผมมีอาหารได้แล้วเลยครับ เอาพี่โชว์หน่อยยิ้มสวยอีกนะจะหน่อย ยิ้มสวยหน่อย ยิ้มสวยเร็ว เออ นี่ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ ฝนตกหนักมากครับผมฝนแห้งครับพ่อแม่พี่น้อง น่าจะ มาแล้วมาแล้วอาหารมาแล้วอ๋อไปเลย เอาไปให้อยู่กกลักนะครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปกินอยู่กกลักนะครับเพราะว่าพี่ยันเราแบกไว้พุ่นแล้วนะครับ เบิ่งเขาเล่นน้ำฝนแล้วบ่ตานี่
FC ท่านไหนอยากถ่ายรูปกับช้างให้ช้างคุณบอกด้วยครับเดี๋ยว
นั่นแหละครับ <laughs> ถ้ามีอาหารนี่ยิ้มสวยเลยนะครับ เอาออกไปแล้วนะครับ เพราะว่าฝน จะให้อาหารเราเริ่มค่ำแล้วนะครับ เออ <laughs> สุดยอดครับโอ้ สุดยอดครับ โชว์วันละนิดเนี่ยครับ เดี๋ยวเอาออกไปให้กินหญ้าอยู่ไอ้โคกลักนู่นนะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าตอนกลางวันไว้นี่นะครับตอนกลางคืนเอาออกไปอยู่ ด้านนอกครับ ไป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  ไปไปไปครับ ไปไป โอกาสหน้าครับผมไว้โอกาสหน้าครับ <laughs> เดี๋ยวมีอีกเยอะครับพังสุภาพเดี๋ยวพังสุภาพจะโชว์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอีกเยอะแยะครับว่าเขามีความสามารถอันไหนบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ พังส้มโอครับ ส้มโอกำลังกับ ไปโกกลักนะครับพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณครับ พังสุภาพ อยู่ด้านหลังนะครับกินอาหารแล้วนู่นตอนนี้ครับ ต่อครับใบพิยันต่อ ทำความสะอาดต่อครับ โอ้ยเป็นคนขยันนะ นี่ก็น้องไส้ โอเค ครับ เบิ่งคนขยันคนขยัน สุดยอด เห็นงานการสายฝนเลยครับ เดี๋ยวต้องเอาแฟนตาออกมา ว้าว <laughs> ฟ้าเลื่อมครับโอ้ย ไอ้ตรงนี้เป็นของไอ้ทับทิมสยามนะครับ ไอ้ทับทิมสยามอยู่นี่นะครับ ฟังไอ้นนก็เป็นของแฟนตา เดี๋ยวไปด้านโน้นครับ นี่นะครับ ทับทิมสยามกับ ทางส้มโอ บรรยากาศดีครับแต่ไม่รู้ว่าจะกลับบ้านเลยหรือเปล่านี่ โอ้ได้ยินเสียงครับได้ยินเสียงหันมาเลย ฝนตกก็ต้องเอาออกครับไว้พี่น้อง เพราะว่าถึงเวลาของเขาแล้วนะครับ เล่นน้ำฝนแล้ว ดันต้นไม้เลย รู้สึกว่าจะแห้งไปเรื่อยนะครับฝนนี่ หนักไปเรื่อยแล้วครับ นี่ก็สุภาพเล่นน้ำฝน ครับ แกก็ต้องลุยต้องลุยนะครับ ถึงเวลา ทำความสะอาดก็ต้องลุยพาฝน แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับฝนนี่ แมนครับ เขาชอบฝนนะครับ ถ้าบางตัวนี่เขาเกือกเราครับ อัปเดตไอ พ่อใหญ่สีเล่าคำแสนนะครับ ตอนนี้ก็รักษาอยู่เมืองนะครับ อาการก็ยัง รออยู่นะครับ ตอนนี้หมอน่าจะทำการสวนทวารหรือ ประมาณนั้นแหละครับ ประมาณสวนทวารนะครับ เพราะว่าผมก็คุยเมื่อเช้า เพราะว่า เขาท้องอืดนะครับพ่อแม่พี่น้อง ท้องบวมแห้งนะครับ ต้องรอเบิงต้องรอติดตามทางช่องไอ้ สีดอคำแสนนะครับ ฟ้าเริ่มแห้งแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องต้องรอติดตามช่องน้องเอนะครับ เดี๋ยวให้น้องเอเป็นคน ถ่ายทอดนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับฝนเริ่มแห้งแล้วนะครับพ่อพี่น้อง ฟ้าก็เริ่มแห้งแล้วนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ